หลอด LED T8 แบบที่ 1 ไฟเข้าหัวท้าย แบบที่ 2 ไฟเข้าหัวเดียวของ Philips เชิญชมคลิปได้เลยครับ เส้นทางไฟแบบที่ 1 ไฟเข้าหัวท้าย ก็คือสายลายเข้าที่ขั้วด้านหนึ่ง สาย neutral เข้าที่ขั้วอีกด้านหนึ่ง เป็นการเอาไฟเข้าหัวและท้าย ภายในหัวแต่ละหัวจะมี jumper ขนาด 0 โอห์ม หมายความว่าเส้นลวดต่อถึงกันนั่นเอง ด้านนี้ก็ 0 โอห์มเช่นกัน นี่ก็คือหลอด LED แบบที่ 1 ไฟเข้าหัวท้าย สามารถสลับขั้ว L เป็น N และ N เป็น L ได้ เพราะนี่คือกระแสไฟสลับเป็นบวก 1 ครั้งลบ 1 ครั้ง แบบที่ 2 ไฟเข้าหัวเดียว ยี่ห้อ Philips ไฟเข้าหัวเดียวก็คือด้านนี้ line และ neutral สามารถสลับ L เป็น N N เป็น L ได้ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ที่ขั้วหลอด ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น jumper ขนาด 5 โอห์ม ขั้วนี้จะต่อถึงกัน มีไว้เพื่อเชื่อมกับ jumper ที่มีรูปร่าง starter เพื่อใช้กับรางบัลลาสต์เหล็กรุ่นเก่า เพื่อให้ครบวงจรหลอดติดสว่าง แต่ในกรณีที่เราดัดแปลงไม่จำเป็นต้องใช้ jumper รูปร่าง starter ที่แถมมาให้ครับ แต่หัวและท้ายจะไม่ต่อถึงกันครับ ถ้าใส่ด้านนี้มาไว้ที่ด้านนี้ ก็จะเกิดการช็อตฟิวส์ขาดหรือเบรกเกอร์ตัด หลอด LED T8 ก็จะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือแบบไฟเข้าหัวท้าย ก็คือขั้ว L ด้านหนึ่งและอีกด้านก็เป็นขั้ว neutral หรือขั้ว N ขั้วลายสามารถสลับเป็นขั้ว neutral ได้ เนื่องจากตรงนี้เป็นกระแสไฟสลับ เป็นบวก1ครั้งลบ1ครั้ง ดังนั้นสลับขั้วได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น jumper หมายความว่ามันจะเชื่อมถึงกันครับ ทั้งสองหัวเลย ทั้ง L และ N นี่คือหลอด LED T8 แบบที่ 1 ส่วน LED T8 แบบที่ 2 ก็จะมี jumper มาให้ใส่แทน starter ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะแถมมากับหลอด Philips ตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อม ภายในจะเป็นเส้นลวดต่อถึงกัน ความต้านทานอยู่ที่ 0 โอห์ม เรียกว่า EMP ใช้กับหลอด Philips เท่านั้น ภายในจะเป็นเส้นลวดแบบนี้ ใช้ใส่แทน สตาร์เตอร์ ในรางที่เป็นบัลลาดเหล็กแบบนี้เท่านั้น ถ้าเป็นรางดัดแปลงไม่ต้องใช้ jumper starter ตัวนี้ สองขั้วนี้นะครับ จะมีด้านหนึ่งเป็นขั้ว LN และอีกด้านหนึ่งจะเป็น jumper ตรงนี้ก็จะเขียนว่า main input หมายความว่าไฟเข้าสองขานี้เท่านั้น ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็น jumper เชื่อมติดกันแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นขั้ว LN ด้านนี้ก็จะเป็นขั้ว line และ neutral สามารถสลับขั้วตรงนี้ได้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น jumper ต่อถึงกันสองขั้วนี้จะวัดให้ดู ผมจะวัดความต้านทานหลอด LED แบบที่ 1 แบบไฟเข้าหัว และเข้าท้าย ขั้วถึงกันครับ เป็น jumper ด้านนี้ขั้วถึงกันครับ ถ้าจับที่ขั้วหัว กับขั้วปลาย จะมีความต้านทานเท่าไหร่ 9.7 เมกะโอห์ม 9.9 เมกะโอห์ม ถ้ากลับขั้ว 8.5 เมกะโอห์ม 9 เมกะโอห์ม ความต้านทานระดับเมกะโอห์มเป็นความต้านทานของวงจรของหลอด LED T8 แบบที่ 1 ไฟเข้าหัวท้ายครับ แบบที่ 2 เป็นแบบไฟเข้า หัวเดียว จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้ ให้รู้ว่าไฟเข้าที่หัวนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็น jumper วัดความต้านทานได้ 16.7 เมกะโอห์ม เป็นความต้านทานภายในวงจรครับ ส่วนด้านนี้เป็น jumper มีความต้านทานอยู่ที่ 5 โอห์ม ความต้านทานสาย 0 โอห์ม ลองวัดที่หัว jumper กับหัวไฟเข้า ว่ามีความต้านทานถึงกันหรือไม่ ไม่มีความต้านทาน อีกขั้ว ไม่มีความต้านทาน แสดงว่าไม่ถึงกันครับ การต่อใช้งานแบบที่หนึ่งจะต้องต่อไฟเข้าที่หัวและท้าย จากนั้นก็ต่อสายเข้าขั้วหัวท้าย สองขั้วนี้ก็คือ jumper ขั้วเดียวกัน เวลาต่อไฟใช้งานโดยไม่ใช้ราง ไฟมันจะโผล่ออกมาที่ขั้วนี้ด้วย ดังนั้นจะต้องหาอะไรพันเพื่อป้องกันอันตราย ที่ขั้วนี้ก็เช่นกัน สับเบรกเกอร์ขึ้นมา ไฟก็จะติด นี่คือการต่อใช้งานหลอดโดยไม่ใช้ราง ไฟเข้าหัวท้ายแบบที่หนึ่ง จะมีไฟออกขั้วนี้ด้วย 220 โวลต์ แบบที่สองก็คือแบบต่อไฟเข้าหัวเดียว สามารถต่อ line neutral สลับขั้วกันได้ เพราะเป็นกระแสไฟสลับ สับเบรกเกอร์ขึ้น ไฟก็ติด ถ้าสมมุติว่าต่อเข้าที่ขั้ว jumper นี้ก็จะช็อตครับ เบรกเกอร์ตัด ด้านนี้จะไม่มีไฟออกมานะครับ ให้ใช้หลังนิ้วแตะ ถ้าผิดพลาดก็จะกำมาอย่างนี้ ปลอดภัยสูงครับ คำเตือน การใช้หลอดแบบไม่ใส่ราง เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้และไฟดูด เนื่องจากตัวหลอดไม่มั่นคง ดิ้นไปดิ้นมาได้ ทำให้เกิดการหลวมที่จุดต่อ ดังนั้นการใช้รางจึงปลอดภัยกว่าครับ ขอขอบคุณช่อง The Cop Engineer ที่ให้คำปรึกษาครับ ส่วนคลิปนั้นยังไม่จบ ผมจะวางคลิปใหม่ไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ